Longtun Time ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าและหุ้นที่ได้ประโยชน์จากรถยนต์ไฟฟ้ากันครับ ย้อนไปเมื่อปี 2553 มีคนมาถามผมว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยใกล้จะมาแล้วหรือยัง ในตอนนั้นผมได้ research อยู่พอดี ก็เลยตอบไปว่าน่าจะต้องรออีกนานเลยกว่ารถยนต์ไฟฟ้าในไทยจะมีจำนวนมากขึ้น อาจจะอีก 15 ปีก็เป็นได้ และตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 13 ปีครับ ปี 2566 นี้หลายๆ คนน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากรถยนต์ไฟฟ้ากัน แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ รถยนต์ไฟฟ้า ผมขอเรียกว่ารถ EV นะครับ จะได้กระชับมากขึ้น เรามาเริ่มกันด้วยข้อมูลยอดจองในงาน Motor Expo 2023 ซึ่งจัดในช่วง 29 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม ปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ มาดู 6 อันดับแรกที่มียอดจองมากที่สุดกันก่อน อันดับที่ 1 Toyota 7,200 กว่าคัน อันดับที่ 2 Honda 6,100 กว่าคัน อันดับที่ 3 BYD 5,400 กว่าคัน อันดับที่ 4 Aion 4,500 กว่าคัน อันดับที่ 5 MG 3,568 คัน และอันดับที่ 6 ฉางาน 3,549 คัน จะเห็นว่างานนี้มีแบรนด์รถสันดาปหรือรถที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่าง Toyota และ Honda ยังยึดอันดับที่ 1 และ 2 ได้อยู่นะครับ แต่แบรนด์รถ EV มาแรงมากอย่างชัดเจน ซึ่งผมคิดว่าตลาดรถ EV ในไทยจุดติดแล้วครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้รถ EV ในไทยเติบโตมากขึ้น มาจากหลายอย่างครับ เช่น ภาครัฐมีนโยบายส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างมาตรการ EV 3.5 และการใช้รถ EV ที่สะดวกมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งการชาร์จที่เร็วขึ้น และมีจุดชาร์จเพิ่มมากขึ้นทำให้หลายสำนักคาดการณ์กันว่า รถ EV ในปี 67 จะมีส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นเป็น 10-15% เลยครับ เรามาทำความรู้จักกับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากรถ EV กันครับ ผมขอแบ่งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับรถ EV เป็น 6 กลุ่ม แต่ละกลุ่มผมคัดมาเฉพาะหุ้นที่น่าสนใจ 3 ตัวด้วยกัน เราไปทำความรู้จักกับหุ้นแต่ละกลุ่มกันครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถ EV ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดในการประกอบรถ EV หุ้นตัวที่ 1 EA บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ทำธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ผลิตแบตเตอรี่ สร้างสถานีชาร์จรถ EV รวมทั้งผลิตรถและเรือที่ใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยครับ หุ้นตัวที่ 2 GPSC บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน เป็นบริษัทในกลุ่มของปตท.หรือ PTT นะครับ ทำธุรกิจผลิตไฟฟ้าโดยใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและพลังงานทดแทน GPSC ได้ลงทุนบริษัทผลิตแบตเตอรี่ในจีน รวมทั้งมีการตั้งบริษัทย่อยในไทย ซึ่งในเดือนธันวาคมปี 66 นี้ ได้มีการเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถ EV แล้วล่ะครับ ถึงจะช้าแต่ก็มานะครับ หุ้นตัวที่ 3 ในกลุ่มนี้ บ้านปู บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน และ BPP บริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน ได้ร่วมกันตั้งบริษัทย่อย บ้านปู Next ลงทุนธุรกิจผลิตแบตเตอรี่ในประเทศจีน ซึ่งมีลูกค้าทั้งในจีนและในยุโรปครับ กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่ให้บริการสถานีชาร์จรถ EV หรือ EV Charger นะครับ ซึ่งจำเป็นมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้รถ EV และไม่สะดวกชาร์จที่บ้าน หรือต้องเดินทางไปที่ไกลๆ ดังนั้นสถานีชาร์จ EV จึงมีความสำคัญมากเลยครับ ต้องบอกว่าสถานีชาร์จแต่ละแบรนด์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ผมจึงขออนุญาตใช้ข้อมูลจาก EPPO สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ที่สรุปข้อมูลมาวันที่ 22 พฤษภาคมปี 66 ที่ผ่านมานะครับ เราจะได้มีตัวเลขเทียบกันได้อย่างถูกต้อง หุ้นตัวที่ 1 ที่ให้บริการสถานีชาร์จ ก็คือ EA พลังงานบริสุทธิ์อีกแล้วนะครับ มีสถานีชาร์จภายใต้แบรนด์ EA Anywhere จำนวน 406 สถานี หุ้นตัวที่ 2 OR บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน มีสถานีชาร์จ EV Station Plus จำนวน 252 สถานี ส่วนอันดับที่ 3 ไม่ใช่หุ้นนะครับ แต่ว่ามีความน่าสนใจมากก็คือแบรนด์ Evolt มีจำนวน 189 สถานี เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพไทย ทำธุรกิจวางระบบและติดตั้งสถานีชาร์จให้กับหลายบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันดับที่ 4 Railway Charger หรือชื่อเดิมก็คือ Charge มีสถานีชาร์จ EV จำนวน 184 สถานี เป็นการร่วมทุนจากหลายบริษัทเช่น Railway Automotive ซึ่งเป็นบริษัทที่ขายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ในประเทศไทย และมีผู้ร่วมทุนก็คือหุ้นสิริ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน และยังมี BCP บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนด้วยครับ กลุ่มที่ 3 ผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับอุตสาหกรรมรถ EV หุ้นตัวที่ 1 ที่ได้ประโยชน์จากกลุ่มนี้นะครับ คือ Delta บริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านระบบกำลังไฟฟ้า ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆ ในอุตสาหกรรมรถ EV ก็คือ ที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า หรือ EV Charger ซึ่งถูกใช้ในสถานีชาร์จที่มีการเติบโตในเวลานี้ครับ หุ้นตัวที่ 2 KCE บริษัท KCE Electronics ผลิตและจำหน่ายแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า Printed Circuit Board หรือ PCB ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท และที่ขายดีในอุตสาหกรรมรถ EV ก็คือแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ PCB ตัวนี้แหละครับ เพราะว่ารถ EV จะต้องใช้บอร์ดตัวนี้เป็นจำนวนมากกว่าที่รถสันดาปใช้ครับ หุ้นตัวที่ 3 HANA บริษัท HANA Microelectronics จำกัดมหาชน ผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนที่ขายดีในอุตสาหกรรมรถ EV ก็คือ Silicon Carbide ซึ่งเป็นเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปที่ใช้ในรถ EV ในยุคนี้นะครับ กลุ่มที่ 4 ผู้ผลิตชิ้นส่วนประกอบยานยนต์ กลุ่มนี้ผมเรียงตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap นะครับ หุ้นตัวที่ 1 AH บริษัท Apico High-Tech จำกัดมหาชน ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ เป็นตัวแทนขายรถยนต์ และมีศูนย์บริการหลังการขาย มีการผลิตรถยนต์ให้หลายแบรนด์ และมีลูกค้าหลักอย่าง Isuzu ที่จะมีแผนผลิตรถกระบะไฟฟ้าในปี 68 ครับ รวมทั้ง AH มีโชว์รูมรถที่จะเปลี่ยนจาก Mazda เป็นฉางอาน เพื่อบุกตลาดรถ EV เพิ่มขึ้นในปี 67 ครับ หุ้นตัวที่ 2 Next บริษัท Next Point จำกัดมหาชน เป็นธุรกิจในกลุ่มของ EA โดยที่ Next ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ พวกรถบรรทุก รถกระบะ รถบัสไฟฟ้า อย่างรถเมล์ไฟฟ้าที่ชื่อว่า Thai Smile Bus ผมก็ได้มีทำข้อมูล Next เอาไว้ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถไปชมกันได้นะครับ ผมจะลงรายละเอียดไว้ใน description ครับ หุ้นตัวที่ 3 TNPC บริษัทไทยนามพลาสติกจำกัดมหาชน ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ พลาสติกกึ่งสำเร็จรูป หนังเทียม และแผ่นพลาสติกสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ รวมทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ พอมีความต้องการรถ EV เพิ่มมากขึ้น TNPC ก็จะมียอดสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์หนังเทียม และแผ่นพลาสติกสำหรับรถ EV เพิ่มขึ้นไปด้วยครับ กลุ่มที่ 5 นิคมอุตสาหกรรม ค่ายรถยนต์หลายแบรนด์เริ่มเข้ามาลงทุนผลิตรถ EV ในไทยเพิ่มขึ้น เพื่อจำหน่ายทั้งในไทยและส่งออกไปยังต่างประเทศ จึงต้องมีการลงทุนซื้อที่ดิน สร้างโรงงานและคลังสินค้า ดังนั้นนิคมอุตสาหกรรมจึงสำคัญมากๆครับ หุ้นตัวที่ 1 WHA บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีการสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศที่ช่วยสนับสนุนธุรกิจในยุคใหม่ๆได้เป็นอย่างดี ทำให้เป็นตัวเลือกแรกๆที่ธุรกิจเกี่ยวกับรถ EV จะเข้ามาตั้งโรงงานในนิคม WHA อย่างในตอนนี้ก็มีแบรนด์ MG BYD ฉางอาน เป็นต้นครับ หุ้นตัวที่ 2 อมตะ บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน พัฒนานิคมอุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งมีบริษัทในกลุ่ม PTT และบ้านปูตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ EV ครับ หุ้นตัวที่ 3 โรจนะ บริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชน พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบนิคมอุตสาหกรรม มีลูกค้าหลักในกลุ่มรถยนต์ก็คือ Honda ซึ่งตอนนี้มีข่าวว่ากำลังเดินหน้าผลิตรถ EV อยู่ครับ และมี Foxconn ร่วมทุนกับ PTT ตั้งโรงงานผลิตรถ EV โดยคาดว่าจะเสร็จปี 67 รวมทั้งจะมีแบรนด์ Ion เข้ามาตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ ผลิตรถมอเตอร์ไซค์และมินิทรัคไฟฟ้าด้วยครับ กลุ่มที่ 6 เป็นกลุ่มดีลเลอร์ขายรถ EV ต้องบอกว่าแบรนด์รถ EV ต่างชาติบางแบรนด์เลือกที่จะตั้งบริษัทร่วมกับบริษัทในไทย อย่าง MG ที่ร่วมทุนกับกลุ่ม CP แต่ก็มีหลายแบรนด์ที่ตั้งตัวแทนจำหน่ายหรือดีลเลอร์ โดยหุ้นที่เป็นดีลเลอร์ให้กับรถ EV ที่น่าสนใจมีตามนี้ครับ หุ้นตัวที่ 1 Com7 บริษัท Com7 จำกัดมหาชน จำหน่ายสินค้า IT เป็นหลักนะครับ และก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ EV แบรนด์ Aion ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ในจีน หุ้นตัวที่ 2 ASAP หรือบริษัท Synergetic Auto Performance จำกัดมหาชน ทำธุรกิจให้บริการรถยนต์เช่า ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ แบรนด์รถฉางอันเซ็นสัญญาแต่งตั้งบริษัท Eternity at One จำกัดให้เป็นดีลเลอร์จำหน่ายรถ EV แต่หลังจากนั้น ASAP ก็ได้เข้าซื้อหุ้นจากบริษัท Eternity at One ในสัดส่วน 51% ก็เลยทำให้ ASAP ได้ประโยชน์จากการขายรถฉางอานไปด้วยครับ หุ้นตัวที่ 3 ที่เป็น dealer คือ Susco บริษัท Susco จำกัดมหาชน ทำธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงผ่านปั๊มน้ำมัน Susco และได้มีการตั้งบริษัทย่อย Susco Beyond ร่วมกับบริษัท Railway Automotive จำกัด เพื่อบริหารจัดการโชว์รูมจำหน่ายรถแบรนด์ BYD ซึ่งถือว่าเป็นรถ EV ที่มียอดจองเป็นอันดับหนึ่งของงาน Motor Expo 2023 ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นการขยับที่น่าสนใจของธุรกิจปั๊มน้ำมัน Susco มากๆครับ เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ EP นี้ เพื่อนๆ น่าจะเริ่มเห็นแนวโน้มการเติบโตของรถ EV ในไทยมากขึ้น ตลาดรถ EV ยังเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงทั่วโลกเลยนะครับ ต้องบอกว่ายังมีหุ้นอีกหลายตัวเลยที่เกี่ยวข้องกับรถ EV ถ้าเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวไหน ลองแวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ สำหรับ EP นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย ลงทุนTime ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ